ฝันลงไปเมืองบาดาล
ก็ลงไปนี่ล่ะ ไปเอาอันเงินมาให้ลูกให้เต้านี่ล่ะ ก็ลงไปนี่ล่ะ
ไปพ้อปู่พญานาคบ่ค่ะ
ว่าสิเข้าไปนั่นเลย
ดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ เอฟซี
แม่อุดรนะครับ
ทุกคนเด้อ ให้แม่อุดรเพิ่นมา ให้มาเว้าแล้วมื้อนี้
<laughs>
เมื่อวานนี่เพิ่นว่า เอ้า แอดมินมาบ่ บ่ตัว <laughs>
อันแม่เป็นจังใด อันคือฝันลงไปเมืองบาดาล
ก็ลงไปนี่ล่ะ ไปเอาอันเงินมาให้ลูกให้เต้านี่ล่ะ ก็ลงไปนี่ล่ะ
ไปพ้อปู่พญานาคบ่ค่ะ
อันยังบ่ทันพ้อไผ แต่ว่าเห็นแต่ก้อนหินน่ะนะ เห็นแต่ก้อนหินในบาดาลน่ะแหม แต่ว่าลงไปสำรวจซื่อ
ๆ มีแต่น้ำแม่นบ่คะ
มีทั้งลงไปแล้วมันบ่มีน้ำเด้ มีน้ำทั้งเทิงซื่อ
ทางใต้นี่เป็นคือบ้านเฮานี่บ่
แม่น
มีบ้านมีเฮือนคนบ่แม่
บ่แล้ว มันก็มีแต่อัน มันก็บ่มีเฮือนคนแล้ว มันบาดาลเนาะ มันก็เป็นอันผา อันเป็นผาเป็นหยัง มันก็สวยงามจังซี่นะ มันก็สวยงามไปซื่อๆ นี่แหม
ได้ไปท่องเมืองบาดาล
แม่น
บ่แม่นปู่สิให้โชคใหญ่บ่น้อ
จัก มื้อวานนี่พระครูก็ว่า นี่ บอกคนมื้อวานเต็มวัดอยู่เนาะ นี่ ไอ้นี่นี่เงินหลาย เพิ่นว่า
โอ้
เมื่อคืน มื้อวานนี่ ไปทำบุญน่ะ
ค่ะ
ไอ้นี่น่ะเงินหลายเด้อ เพิ่นว่า คนหลายๆ น่ะ เต็มๆ น่ะ เพิ่นว่า เพิ่นซี้ใส่นะ โอ้ย
ซี้ใส่แม่อุดรนี่
แม่น ก็เลยว่า เงินอยู่ไสน้อ หลายอยู่บ่
แสดงว่าเพิ่นสิให้แม่เบิกทรัพย์
แม่น
ก็เลยมาฝันว่าได้ลงบาดาลเลย
แม่น
สิบ่ได้เบิกทรัพย์ไง
คนหลายๆ เนาะ แล้วทวงมานี่ อีนี่เงินหลายกว่าหมู่ เพิ่นว่า คือว่าซั่น คนหลายๆ น่ะนะว่าน่ะ พระครูลาว
ได้เวลาจะเบิกทรัพย์มาใส่
แม่น มั้ง ก็เลยคิดว่า แม่นบ่ ก็เลยยกมือขึ้น สาธุ ว่าซั่นว่า แต่ว่าบางเงินหลายอยู่ไสน้อเงิน ว่าซั่น
<laughs> เดี๋ยวก็มา
แนมหาเงิน <laughs>
แม่อธิษฐานจิตว่าจังใดซั่นน่ะ เพิ่นก็สิให้ตั๊ว
ก็นั่นล่ะ ก็อธิษฐานจิตนั่นล่ะ ก็เลยเอาเลขนั่นไปเสี่ยงน่ะ นั่นล่ะ เอาไปเสี่ยง
เอาเลขไปเสี่ยงแล้วจังฝัน
แม่น เอาไปเสี่ยงแล้วนอนหลับดีดีน่ะนะ
บ่มีของมีค่าเลยบ่แม่
บ่ บ่ของบ่ค่า
หลับฝันดีปาน
หลับฝันดีปานหยัง
ค่ะ
เฒ่าเดียวมันยังอยากนอนเนาะ ก็อย่าไปนอน
โอ้ ตอนนี้ก็ยังอยากนอนอยู่
แม่น
บัดนี้รอบที่แล้ว 267 แม่ให้ตามอีกบ่
บ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งเลยนะ บ่ทันได้ตาม
ยังแม่นบ่
บ่ บ่ทันได้เสี่ยง
อ๋อ คือถ้าเสี่ยงก่อนจังสิตามได้
ต้องเนาะ ตามก็ คันสิฮู้จริงก็ลองมื้อออกเนาะ
ค่ะ
ซนกับมื้อออกเลยนะ มื้อออกเลยให้มาเลยน่ะนะ มาได้บ่บาดนี้แอดมิน
ได้ ได้ แต่ว่าเฮาเสี่ยงก่อนบ่ได้บ่ เอฟซีสิดึงลอตเตอรี่บ่ทัน สิเบิดก่อนนะ
เสี่ยงก็เสี่ยงมื้อแลงนี่แหล้ว คันสิเสี่ยง แม่น อันสอง อิหยังก็
267 เออ เผื่ออันย้อนหลังเนาะแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าปู่ย่าพญานาคเพิ่นมักให้ย้อนหลัง
ย้อนหลังก็ยังว่า
งวด ลางเทื่อเอาอันเก่ามาออกให้เฮาตรงๆ ก็มีเนาะ
แม่น อันนั้นน่ะไปอันนั้นเด้อ ไปเอาเจ้าพ่อหลักเมือง
โอ้ ไปเอาจังได๋ค่ะ
เอาก็ไปชุดนั้น เอามาแล้วมันก็เข้าแม่นบ่
ค่ะ
บางก็เลยไปกับลูก ไปบอกเพิ่นว่าคันเข้าสิมาหาพ่ออีก ก็เลยมันเพิ่นก็เข้าก็เลยบ่ได้ไป ลูกก็เลยพาไปมื้อวาน มื้อวันเสาร์น่ะ ก็เลยไป ก็เออ ดีแล้วล่ะ พาแม่ไปแน่ แม่สิไปหาพ่อ ว่าซั่นดอกว่า เจ้าพ่อหลักเมืองนะ ค่ะ ก็เลยไป เพราะว่าเป็นลูกเพิ่นเด้
ค่ะ
แต่อันอดีตชาติเพิ่นน่ะ
เพิ่นได้ให้โชคแม่ประจำ
เพิ่นก็ให้โชคมา อันนี้ก็เลยขอเพิ่นว่า ขอเด้อ ขอสามตัว
แม่เห็นหรือว่าแม่จุดธูป
บ่ได้จุดธูป เสี่ยงทายเลย ขอเด้อ
เห็นเลยบ่
ขอเห็นเลย ป๊าด ขอเด้อพ่อเด้อ ว่าซั่นดอก ขอสามตัว อันอื่นบ่เอา ว่าซั่นดอก เอาสามตัวเลย
ตรงๆ เลยเนาะ
แม่น มันก็เลยให้มานี่ล่ะ
แม่เห็นอยู่แดงจึ่งขึ่งอยู่อันหม่องเพิ่นอยู่เลยบ่คะ
แม่น
ป๊าด
ก็เลยเอามาให้อันเพิ่นซื้ออันนี้ก็หวยรายวันนะ
ค่ะ
มันเพิ่นก็บ่เข้า สงสัยสิเข้าหวยใหญ่
โอ้ แสดง
ก็เลยเอามาเสี่ยง
แม่ขอหวยใหญ่เด้
แม่น ขอหวยใหญ่
ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเด้
แม่น
คือชุดนี้มื้อนี้ไปหยิบลอตเตอรี่ได้ คันชอบเลขหน้าเลขท้าย
แม่น
ก็อย่าลืมเลขหน้าเลขท้ายไว้นำเนาะแม่เนาะ ลางเทื่อมันก็บ่ออกรางวัลที่ 1 ก็ออกเลขท้ายสามตัว
นั่นล่ะ
ลางเทื่อก็ตัดเลนสองตัวนำ ลางเทื่อก็ออกสองตัวคือกันได้ สามตัว คุณแม่เนี่ย
นั่นล่ะ
บัดนี้น้องมิกเซอร์เพิ่นฝันบ่ เพิ่นบอก
น้องมิกเซอร์น่ะ เพิ่นบ่ฝัน เพิ่นไปอันนั้นแล้ว จักเพิ่นฝันจังได ถามก็บ่บอกอะนะ บ่ทันได้บอก จำบ่ได้ แต่ว่าอันมื้อเช้าไปส่งเพิ่นอยู่โรงเรียนน่ะ พัดเห็นเลขอยู่หัวเพิ่นน่ะ
เห็นบ่คะ
เห็นอยู่เทิงหัวเพิ่นน่ะ เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่หัวเพิ่นน่ะ
ตัวใดแม่
เห็นเป็น 79 เด้
79
แม่น
ขี่ไปส่งหลานน่ะเห็น
ไปเห็น แนมไปหัวเพิ่นเห็น 79
79
อยู่หัวหลานน่ะ ก็
ไปนำแน่เนาะ
เว้าแล้วมันก็สิอยากนอนได้เด้อบัดเจ้าของ
นั่น
เอาแล้วแม่เอาตัวไหนไปเสี่ยงครับผมเมื่อคืน
ก็นั่นเด้ นั่นเด้
ที่ตัวนี้คือแม่เอามาจากที่ไปขอ
แม่น
ใช่ไหมครับ
แม่น
มีตัวไหนบ้างครับแม่
มีอัน 916
ครับ
กับอัน 29 ล่าง 95 ล่างสินะ
โอ้ ที่แม่ไปขอมาเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมครับ
แม่น แม่น
โอ้
ไปขอเอาล่างทั้งเทิงนั่น 916 ทั้งเทิง
916
แม่น ทั้งนั้น อันทั้งล่างนั่น 29 กับอิหยังก่อนนะ 29 กับอัน 59 ล่าง
ก็คือว่าฝันดี
ก็
แล้วง่วงนอน
นี่ง่วงอีกแล้วนี่ เอาออกมา
โอ้
ง่วงอีกแล้วแม่นบ่ ชุดนี้บ่แม่
ง่วงอีกแล้ว ชุดนี้ล่ะ
916 29
จดให้ตัวใหญ่
แล้วก็ 95 นี่นะครับแม่
แล้ว 95 ข้างล่างว่ะ 29 ก็ข้างล่าง
ครับ
อันน่ะ
แม่มีความมั่นใจบ่คะงวดนี้
ความมั่นใจอยู่ มั่นใจหลายอยู่ เพราะว่าพระครู
หลายกว่าเก่าบ่
แม่น พระครูก็ทักอยู่เนาะ ว่าเงินหลายเด้อ อีนี่เงินหลายเพิ่นว่า เอาเงินหลายจังได๋เนาะ ว่าซั่นดอกว่า เงินอิหยังคือหลายแท้เพิ่นว่า เครื่องใส่อยู่อันงาน
แม่ก็เลยมั่นใจเป็นพิเศษ
ก็มั่นใจเป็นพิเศษ
มั่นใจตัวไหนครับแม่
916
916
จ้ะ กับ 59 กับอันนั้นล่ะ 59 กับอัน 29
ครับ
นั่นล่ะ
จะหลับแล้ว
แม่น เกี่ยวไปส่งหลานบ่ได้ <laughs> สิฮอดบ่เนาะ ไปส่งหลานนี่มันจะได้ว่า เออ
สิหลับไปนำทางเลย
แม่น สิหลับไปนำทาง
29 แม่เอามาแต่ไสนี่
เอ้า ก็ 29 แม่นี่แหล้ว
ที่ไปเอาอันกับปู่ใหญ่น่ะบ่คะ
แม่น แล้วกับปู่ใหญ่น่ะ 29 นี่ 916 นี่
916 กับ 29 95 59
แต่ว่าอันนั้นน่ะนะ แต่ว่า 66 จังสิจังได๋ล่ะนี่เด้ 66 บ่เบิ่งว่ะ
66 ครับแม่
แม่น ไหนแม่ อยู่มือนี่เด้
เอ้า มือขึ้น 66 เหรอครับแม่
แม่น
โอ้
ยังไม่เกิน 66 ก็สิบ่เบิ้ลบ่งวดนี้
เออ
อันนี้รัฐบาลไทยบ่แม่
นี่รัฐบาลไทย
66
66 นี่แม่
ก็สิแม่นแล้วจังหวะ คือขึ้น 66 งามแต่เห็นบ่น่ะ
เพิ่มอีกแน่ซั่นน่ะ
เห็นบ่นั่น 66 น่ะ
ไหนแม่ แม่โชว์หน่อยครับ
อยู่แขนบ่
อยู่มือนี่เด้
ยกขึ้นมาเบิ่งดูแม่
ตัวแดงไหมแม่
สิยกทางไหนล่ะบาด
เออ ยกทางไหน
นี่เด้ เลข 6 เห็นบ่นี่ เป็นเน่านี่ นี่ นี่ เอาไม้มา สิขีดให้เบิ่งนี่ นี่ นี่
มันขึ้นชัด
เห็นไป
โอ้ 66 เห็นแล้วครับแม่
เห็นไหม
เห็นแล้วครับผม
เลขเบิ้ลเนาะแม่
เลขเบิ้ล
66 กับ 26
นี่เห็นบ่นี่ นี่
เลขแม่ส่วนมากนี่
นี่
มี 9 นะแม่เนาะ
มี 9 นี่ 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 นี่เลข 6 ไงเห็นบ่
ครับ
ว่าแม่นเป็นเลข 5 อีกอยู่บ่นี่ 6 กับ 5 บ่
ใช่ เหมือน 5 นะแม่
แม่น 5 นี่ไหน 5 แต่ว่าเบิ่งเมื่อเช้านี่ 6 เด้ 6 6 คืนมาแข้งเลย บอกว่าเอา 21 21 ออก
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบจั่งตาม บ่มักกะผ่าน มีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้บอกเพิ่นก็อยากให้ถืกแหละพี่น้อง ค่ะ ก็หยิบลอตเตอรี่ไว้ ถ้าเฮาชอบ ถ้าเฮาบ่มักก็ชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาใจช่วยแม่อุดรจ้า